โอ้ย เมื่อยเด้ ลงมาหนุ่มๆ จะแม่นอลังการงานสร้าง โอ้ย แม่นหยังอันนี้บ่
สบายดีป้าลุง
น้องมีด น้องโม โอ้ย
สบายดีป้าลุง
น้องต้า น้องแมน น้องหมี น้องแคน
จะได้หยังกิน เอาขนมนี่ แซ่บแซ่บ แบ่งกัน ใส่ถุง ใส่ถุง
ใส่ลูกถอด เสียบเข้าไปแล้วก็ต้องถอดออกแบบนี้แหละ ไผเป็นคนเสียบเข้าไปนะฮะ เอาไปโลดคนละอัน อย่าพาไป ค่าแห่ขบวน
เดี๋ยวป้าส่งขี้
แต่ว่าที่นอนอันตัวนี้นะงามนะ
แล้วใส่ปลาทูปลาเธอเขานะ
ไปเดี๋ยว
ปิ้งถือไปแล้วตา เขาบอกอันนี้ของแพง
ปิ้งเด้ อันตา ปิ้งอยู่ในรถนะ
ปิ้งครับ หมอน้อยเอาไปหรือเปล่า
เอาไปแล้ว
เรียกกระถังอะ
มีทั้งที่นอน มีทั้งหมอน ทั้งผ้าห่ม ถังกับ
อ่ะ โชว์ดู หนุ่มๆ
โอ้ มันสวมหัว
โอ้ย โพดโพเนาะ โพด
ไปเด้อแม่ มันเป็นสูตรใด
แม่นแต่
มันมีผ้าห่ม มีหมอน อันนี้ก็มีเงินหมอน แต่ว่าอันนี้น่าสิบ่มีผ้าห่ม มีหมอนซื่อๆ
ตัวนี้มีบ่สุด มันมีครบสุดเลยแต่ละ
อันนี้มันบ่มีสุดบ่
มีหมอนพร้อม
ผ้าห่ม หมอนสองใบ
ผ้าห่มผืนหนึ่ง
ดีป้าลุง
เกี่ยวข้าววะ เกี่ยวข้าวแลง
โดย
คุณไปยกเอาถังโห
มีถังกับของเฮามันบ่ได้ออก
เอาของเฮาออกก่อนก็ได้
เด้ของเอาออก นี่ถังกับอันนี้กับสิ้นนะก็แม่นแล้ววะ
เออ สิ้นแม่น อีหยังอันนั้นน่ะตา
บ่แม่นนั่นน่ะ
เออ
ว่าของเฮา
ของเฮา
แทนโทรศัพท์
พี่น้องเคลียร์กันบ่ตรงโต โอ้ย จะเป็นอลังการงานสร้าง พอดีเลยแหละ แบบช่วงอากาศหนาว
ถล่มกันเลย
<laughs> ไอแมน โพดอหลี สิมายั่วให้แต่เขาเจ้าผลิตลูก โพด
ได้ของใหม่ ได้ของใหม่
ทดสอบที่นอนเด้
นุ่มคัก เป็นตานอน
นุ่มคัก
750
ข่อยมันต้องนอนลงบ่ มันตั้งบ่อยู่แล้วบัดนี้
ตั้งราคาไว้ 750 ซื่อๆ แต่ว่ากะลดให้อยู่ ตามไปแล้วออกมาจั่งจัดของเฮานะ ไป มาฟ้าวเมือ อย่าฟ้าวถ่าแห่ <laughs> ลงมาไอ้ตา เอาแบกเอานี่ เออ หนุ่มๆ เฮา เอาโชว์ แนมมา ใส่เข้าไปเห็นหน้าไอ้เม็ดเลย
สบายดีป้าลุง
ไป
เบิ่งหามหาม
ทางนะพอที่ดอก
อันนี้ต้องระวังเด้อลูกกับผู้น้อย เขามาก้มแล้วหัวซักลงเลย
ติดประตูห้องน้ำไว้ ใส่ตัวปิดสูงๆ ป๊าดโตพี่น้อง แห่ขบวนยังบาดนี่ หือ อลังการงานสร้าง ข้าวกะสุกบักหลายหนึ่ง
พอเอาเหล็กนะมันเกี่ยวให้แล้วรถพายุมาแล้ว
เงินนะอุตส่าห์มอบให้แล้วก็คืนไว้ให้เฮาถือคือเก่า โพดโพ เกี่ยวข้าวได้จักไฮ่เลย นี่นะ นี่ มันแดดนี่ หม่องนี่นี่ น้ำมันเอาไว้ทอดไข่ ไปเบิ่งห้องน้ำอีกก่อน เออ มื้ออื่นเพิ่นสิมาเฮ็ดประตูให้บ่
ใส่หัวห้องน้ำแน่ลุง
ฮะ
เพิ่นสิมาใส่หัวห้องน้ำแน่
เออ แม่นนั่นแหละ เขาสิมาเฮ็ดอันนี้นำ บ่อนฐานฮะ ยังบ่ได้แล้วได้ทั่ว มาแล้ว แล้วก็พากันขนดินนะเด้อนี่ มาถมอีก ที่นอน ไอ้แคนขึ้นไปเลือกอันนั้นแม่ ที่นอนน่ะ เจ้าสิเอาโตใด
ที่นอนมันนอนได้สองคนสามคน
ไผพานอนในอู่น่ะ แพตตี้เบิ่ง เฒ่าแล้วยังนอนในอู่อยู่ สาย ลุกแล้วแม่ลูกหล่า เจ้าสิเอาโตใด น้องแพตตี้ บ่
เอาโตใดลูก
เอาโตนี้บ่ เอาโตเป็ด
บ่เฮ็ดอันนี้ลูกหล่า
เอาโตสีนี้
ให้เขานอนโลด
ไปลงนอนล่าง
ไปสิให้น้องแพท
เอาละ เอาโตนี้
ลงมา ไปฉันลงนำแม่เด้
นี่ผ้าไม้เหี้ยน่ะซื้อมาแล้ว มาเผื่อโตนี้นำเด้อนี่ มาปิดโตนี้นำ ปิดทางนี้นำ
โดย
ปิดไว้โลดนี่
โดย
กับทางเทิง
น้องจะได้น้องแคน
ทางนี้
มันจะลงไปเอา
เอาสากแบตต่อบ่นี่
โดย
เอ้า เมื่อกี้บ่ได้สากติ
สากอยู่ ขนาดลงไปเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยถอด
อ้าว เอาสิถอดออกเฮ็ดหยัง สากไว้โลดแหละ ไผสะเกี่ยวอยู่พุ้นน่ะ ฮะ เออ
แต่นั่นนั่นหม่องเกี่ยวข้าวเหลือไปเป็นแปลนน่ะ 3 ไฮ่
น้ำ เอามาใส่น้ำใส่อยู่นี่ซะก่อน มาใส่น้ำแล้วก็เปิดใส่แล้วแหละ
เอาถังใหญ่มาไปใส่น้ำด้วยนะ ไว้อาบนะ เอาไป เอาไป มาปลดออกนี่ เอาน้ำก่อน
สิงเอาไปเลย
ขอบใจเอื้อยทางญี่ปุ่นเด้อ ที่ฝากเงินมาให้
เด้อ ที่ช่วยเหลือครอบครัว
ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อย ลาวเป็นคนลาวนี่แหละ ลาวอยู่แขวงบ่อแก้ว
อ๋อ โดยๆ
ฝากเงินมา 1 ล้าน 1 ล้าน 7 แสน กะยังเหลือเท่าใดวะ กะอยู่ในกระเป๋านี่แหละ กะเหลือบ่หลายดอก
ดีนะที่ถอดอันนั้นทัน
ถอดบ่ทันกะบ่เป็นหยังดอก มันอันนั้น
เอาก้อนอิฐมาวางก็ได้
แดดยังอ่อนแหละ เทพื้นหั้นเด้ หินทรายก็ยังอยู่ ปูนก็ยังสอบหนึ่ง
เพิ่นว่ามื้ออื่นเช้า มื้อนี้เพิ่นพาไปปั่นข้าว
ก็แม่นหั้นแหละ
แดดมันอยากอ่อน
ทั้งพอดีเลยแหละ
มันเลยแล้ว มันบ่ได้เที่ยงอะ
เอา ตรงไว้ให้เขาอาบ
บ่แค่นั้น บ่ได้ของมันหน่อย มันเอียง
แต่บ่ได้เอียง
แดดส่องเต็มๆ เลยว่ะ เอาอาบเฮา ทีมงานเฮา เด็กๆ ลุยโลด ต้องแส่ญาติกัน ใส่เลยแม่นบ่
โดย ใส่เรียบร้อย เมื่อก่อนน่ะมันขุ่น เพราะว่าเฮาเปาะ เฮาได้ลงเนี่ย ได้ลงแล้วน้ำมันขุ่น เพราะว่าอันนั้นมันใหญ่กว่า ไดมันใหญ่กว่าแบบที่เฮาเคยเอาลง
และอันนี้นะเอาขึ้นมาแล้วบ่ ดึงขึ้นมาไหนละ
บ่ บ่ได้ดึงขึ้นเลย ช่วงนั้นเอาลงใหม่ๆ มันยังขุ่น
มันบ่ขุ่นดอก มัน
โอ้ย สิได้ครึ่งทางอยู่บ่เด้ แดดกัน
บ่ได้ดอก
เนาะ
อาจจะพออาบพอใส่อยู่ดอก
เออ มันก็กลัวมันสิหยุดไหล มันก็เพิ่มเต็ม
แบต 3 ขีดนะก็ปามันไว้หั่นแหละ ปล่อยน้ำนี่แหละ เอา
มื้ออื่นจะสากให้
เอา เดี๋ยวสิเอาเงินให้เด็กน้อย ผู้ที่ 5 กับผู้ที่ 6 นะ ให้คนละ 300 เพิ่นว่า ซอยห้องน้ำน่ะ 1,000 แล้วก็ซื้ออันนั้น โอ้ย ไปเบิ่งก่อนในไซแนวที่ซื้อมานะเบิ่ง แคน แคนในไซปิ้งที่ลุงซื้อให้นะ กับซื้อสิ้นสองผืน เห็นอยู่สิ้น เออ เออ นั่นแหละ เอาไว้กินแลง เด้ผู้สิ้น เฮาจะนอนปัจจุบันบ่ได้ เฮาซื้อครบเบิดอยู่ สิ้น เออ แล้วก็เฮาซื้อนี่ แนวกิน สาด ได้สาดสองผืน แล้วก็คันซามไว้ซักผ้า
โดย แล้วก็มีน้ำมันทอดพร้อม
ซื้อเบิดเลย
แป้งนัว แป้งนัวขาว น้ำตาลขาว
ตาลขาว
ทั้งน้ำตาล ทั้งเอียง
เดี๋ยวไปยับไป เฮ้ย ไปขึ้นนั่ง
ถ้ามันฮ้อนก็พานอนก็ได้ที่นอนนะ
โดย
ฮ้อนแล้ว
เอาที่เจ้า ให้คนละเท่าใดก็เอื้อย ให้คนละ 300 ซะบ่ คนที่ 5 คนที่ 6 นะ ให้คนละ 300 ซั่น ขอโทษนะจ๊ะ ไม่เหลือ <laughs> เหลือแค่นี้
โดย
เอามาครับ
ผู้ที่ 5 กับผู้ที่ 6 บ่แม่นของโตเด้อ ของอ้ายนันผู้เด้อกับของอ้ายนัดเด้
โดย
เข้าใจอยู่
ขอบคุณเพิ่นบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ว่าได้มาเป็นสะพานบุญให้หลาน มาช่วยเหลือในครอบครัวผู้ข้า
ซื้อมาเรียบร้อยบัดนี้นะ
ผ้าห่ม
ซื้อมาเรียบร้อย บัดนี้ซื้อมาเบิดแล้ว ผู้ใดสั่งหยังก็ซื้อให้เบิดแล้ว รถถีบก็ได้เบิดคู่คัน เอ้ย ได้เบิดคู่คน
โดย
เออ
เงินเพิ่น
และ
ให้แล้ว ที่ว่า
อิหยังอีก คันผู้ใดสิให้ซื้อหยังให้ก็ฝากเงินมา
โดย
เดี๋ยวสิไปซื้อให้อีก
โดย
เงินก็ยังเหลือในนี่คือเก่า 13,000 เดี๋ยวสิเก็บไว้ให้
โดย แล้วก็ผู้ข้าก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
ค่าช่างเฮาก็จ่ายไปเลยเหรอ
เบิดสุผู้สุคน ทั้งที่ว่าลุงบอย
ขอบคุณเด้อป้าลุง
แล้วก็ทั้งทีมงานลุงบอยเนาะ
ที่ซื้อที่นอนให้ลูกหลาน
ที่ได้ซื้อที่นอนให้ลูกหลาน แล้วก็ทั้งถังน้ำใหญ่ แล้วก็คันชาม เครื่องอยู่เครื่องกินแน่
นั่นแหละ ชามกันซื้อมาไว้ให้ซักผ้า
โดย ขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่พ่อแม่ใจดี
ขอบคุณลุงบอยแน่ เป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน เพิ่นซ่อยคิดความเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเบิดสุผู้สุคน ที่เพิ่นสร้างให้ลูกให้หลานเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ดีใจอยู่อ้ายแคน
เด้อ
ดีใจ
ลุงบอกว่าได้นะ ตอนนั่งรถมานะ จำได้อยู่
ขอให้
เอ้า ลุงบอกเลยซะ
หมู่เจ้าร่ำหมู่เจ้ารวยเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง
บอกว่าแนวใด
ให้มี
บัดสิลืมหยัง
คำให้หลั่งไหลเทมา
หว่างใดนี่น่ะ บอกอยู่ในรถ
ร่ำรวย ร่ำรวย
บอกให้พ่อ บอกให้พ่อ ให้บอกพ่อเจ้า
สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ป้าลุง ทั้งหลวงตาพร้อม แล้วก็ลุงบอย ทั้ง
ไป สิได้กลับแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สาดน่ะ เอาไว้ปูนอนหั่นแล้ว
รอยยิ้มแล้ว ชื่นใจแล้วบัดนี้
ไป เมือแล้วได๋
เออ ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อลุงบอย
น้ำก็สิอันนั้นอยู่ สิได้หลายเติบอยู่เนาะ เผื่อมันอันเบิดแสง
แม่น
น่าสิ
เบิดแสงอะสิได้เคิ่ง อย่าลืมปิดเด้อสิง
ถังนะ อันที่จริงนะมันต้องใส่ใหญ่กว่านี้ แต่ว่า โอ้ย เอาส่ำนี้ก่อน ไปก่อน
นี่ก่อน ไอ้สิง อย่าลืมปิดเด้
ปิดหยัง
ปิดได้นะ
อ๋อ บัด
โอเค
ไปหนุ่มๆ ฝากกดติดตามช่อง
บ่าวโม ติดตามช่องน้องเม็ดให้เด้อ
พู้นน่ะ บ่าวโมของย่างไปเฉย บ่ได้สนใจ สิว่าได้ลักษณะ โอ้ย
นำ ขอบพระคุณหลาย
ไป เฮาเมือกินต่อ
กินปลาหมึก